สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TimePlay Gatling ครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในช่วงใหม่ คือช่วงกันดั้มรับกระสุน เป็นช่วงที่ผมจะมาโม้เกี่ยวกับประวัติของหุ่นกากๆในจักรวาลกันดั้ม เห็นคนทำแต่หุ่นหล่อๆเท่ๆครับ ช่องผมเลยเอาหุ่นเร็วๆกับหุ่นกากๆไปทำเลย รวมถึงนะครับยังมีการให้คะแนนหุ่นด้วยว่าหุ่นตัวนี้มันกากเพราะว่าหุ่นมันห่วย บทไม่อวย หรือคนขับกระจอกจะให้คะแนนตามนี้ ไม่ว่าหุ่นตัวนี้จะได้รับคะแนนความกากจากผมเนี่ยไปกี่ดาว เพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ครับ ว่าความกากเนี่ยมันได้ไปกี่ดาว กันดั้มรับกระสุนในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงหุ่นตัวหนึ่งที่เป็นหุ่นที่เปรียบเสมือนความหวังของสหพันธ์เลย แต่ทว่าความหวังกลับเหมือนกับความหวังลมๆแล้งๆมากกว่า เพราะเมื่อถึงวันที่ออกปฏิบัติการจริงแล้วเนี่ยหุ่นที่เปรียบเสมือนความหวังแทนที่จะได้โชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้น แต่กลับแพ้หมดรูปให้กับฝั่งซีออน หลายคนนะครับคงเดาออกละ หุ่นรับกระสุนวันนี้นะครับ อาร์ ซี เอ็กซ์ เจ็ดหก ศูนย์สอง Guncannon First Type ม้าเหล็กแห่งสหพันธ์จาก Gundam the Origin ข้อมูลต่างๆของหุ่นตัวนี้นะครับถือว่ามีน้อยมากตามบทที่มันออกมา ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เมตร มือจับเป็นแบบ สาม นิ้ว ใช้อาวุธคือ หกสิบ มิลลิเมตร Vulcan Gun Shoulder Gatling Gun Rifle Missile Launcher Low Recoil Cannon Shield หุ่นตัวนี้นะครับถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือน Guncannon แต่ที่จริงแล้วหุ่นตัวนี้นะครับกลับเป็นรถถังที่มีรูปร่างแบบคนซะมากกว่า การที่หุ่นตัวนี้นะครับเป็นการออกแบบให้เดินแบบสองขา และมีรูปร่างแบบคนเพื่อเลียนแบบหุ่นของซีออนเท่านั้นเอง โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าหุ่นของซีออนอย่างซาโคหนึ่งเนี่ยเข้าไปไกลไหนต่อไหนแล้ว หุ่นตัวนี้นะครับจะเน้นการต่อสู้กับยานรบทั่วๆไปและก็ทหารราบเท่านั้น ก็เหมือนรถถังนั่นแหละ ในศึกชิงตัวดรไมนอฟสกี้นะครับทางฝั่งซีออนได้ส่งซาคุหนึ่งที่มีสามดาวดำและชา รวมทั้งหมดเป็นสี่เครื่อง และบูกู ซึ่งขับโดยรัมบะราวก็เป็นห้าเครื่อง หน่วยม้าเหล็กนะครับได้ทำการเข้าปะทะกับหน่วยที่ว่ามาของซีออน ซึ่งดูจากรายชื่อของแต่ละคนซึ่งเป็นนักบิน mobile suit ของซีออนก็ถือว่าเป็นตัว top ๆเลยในตอนนั้น ทางฝั่งหน่วยของม้าเหล็กนะครับก็มากันถึง สิบสอง เครื่อง แทนที่จะได้โชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นกับฝ่ายซีออน แต่กลายเป็นว่าโดนซาคุหนึ่งโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นไปแทนซะได้ เพราะความแตกต่างกันของตัวหุ่นและนักบิน ซึ่งเป็นใครมั่งก็ไม่รู้ครับทำให้หน่วยม้าเหล็กแพ้แบบหมดคำซิว่ารวมถึงดรไมนอฟสกี้ก็โดนลูกหลง โดยหุ่นของ Guncannon เนี่ยล้มลงมาทับตายอีก จากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ทางสหพันธ์ได้ตระหนักถึงเทคโนโลยี และความน่ากลัวของ mobile suit ของฝั่งซีออน และได้เริ่มการพัฒนากันดั้มและโปรเจกต์ V ในเวลาต่อมาอย่างจริงจัง ผมขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับกับหุ่นรับกระสุนตัวแรกในวันนี้ ทั้งหมดจะมี สาม ดาว เรื่องของความที่หุ่นมันห่วยเนี่ยผมขอให้ข้อนี้เลยครับ เพราะว่าจากสเปคและการสร้างหุ่นแบบเลียนแบบกันไปทีทำให้หุ่นตัวนี้นะครับก็เป็นได้แค่หุ่นรับกระสุนตัวหนึ่ง เรื่องบทไม่อวยสำหรับข้อนี้นะครับผมมองว่าบทเนี่ยมันอวยครับ ทรงมันดี อวยดีมากนะครับคือแบบว่าเป็นความหวังกันเลยทีเดียวฉากเปิดก็เท่มากๆนะครับแถมมากันเยอะซะอีกผมก็เลยไม่ให้คะแนนข้อนี้นะครับเพราะผมมองว่าบทของมันเนี่ยดีไม่กระจอกครับผม ทางด้านคนขับใครรู้บอกทีครับว่าหัวหน้าหน่วยม้าเหล็กเนี่ยคือใครผมดูมา สองสาม รอบเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเจ้านี่เป็นใครนี่ขนาดหัวหน้านะลูกน้องนี่ไม่ต้องพูดถึงฉะนั้นผมขอให้คะแนนในด้านของคนขับกระจอกอีกหนึ่งดาวครับรวมความกากตัวนี้นะครับเอาไปสองดาวพอนะครับผมในด้านของหุ่นห่วยกับคนขับกระจอกส่วนบทเนี่ยผมมองว่าบทมันอวย Guncannon ตัวแรกนะครับถึงแม้จะมีบทที่กระจอกจัดๆใน Gundam the Origin แต่ในส่วนของของเล่นผมถือว่าเป็นหุ่นที่สวยและมีโมเดลที่ทำออกมาสวยมากมีตังก็ว่าจะซื้อสักตัวเหมือนกันโดยเฉพาะ Test Type เนี่ย สำหรับวันนี้นะครับผมช่วงใหม่กันดั้มรับกระสุนก็จบแบบสั้นๆแบบนี้เลยแล้วเพื่อนๆล่ะครับให้คะแนนความกากของหุ่นตัวนี้กี่ดาวกากกันครับตอนหน้านะครับรับประกันความกากกับหุ่นรับกระสุน episode สองฟานตงซีรีส์ ดับเบิลโอ ส่งเข้าประกวดฝากติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง TimePlay Gatling กันด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยกันได้สำหรับวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนผมคุณอานนท์สวัสดีครับ